เบสายไม้นะครับ วันนี้มาส่งงาน Super Scale ไซส์800 นี้เป็นโมเดลยอดนิยม Bell 412 ไซส์800ทำเป็นหลายลำนะแต่ว่าลำนี้มีความพิเศษคือเราเปลี่ยนระบบ GPS ทั้งหมดเลย ไม่ได้ใช้ GPS เดิมที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อย ชัวร์เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ระบบนี้ค่อนข้างชัวร์มาก แล้วก็การบินเสถียรมองไม่ออกเลยว่าเป็นระบบ GPS นะครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันคร่าวๆ อันนี้เป็น Super Scale นะครับ detail ก็คร่าวๆก็ จะมีประมาณนี้ครับ พวกประตูเปิดได้ หน้าปัด cockpit จะมีไฟเรือนไมล์เห็นไหม ประตูเปิดได้หมดอะไรพวกนี้แล้วก็ ตรงนี้ท้องมันจะโล่ง เพราะว่าเขามา Super Scale คือเราจะไม่เห็น frame ตัว frame เนี่ย มันจะอยู่ข้างบนทั้งหมด นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดประตูไปข้างนึงแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นเลย ขึ้นด้วยระบบ GPS ระบบใหม่ แต่ยังต้น rudder ไม่ตรงก็ว่าไปตั้งกี่วะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นในโหมด GPS เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า การบินก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าความพิเศษเนี่ยผมจะมี PD ก็คือ manual มี Stabilize ก็คือบินแล้วมันไม่คว่ำอ่ะมันเหมือนฮอ6แกน แล้วก็มีอันนึงเป็น GPS โหมด แล้วก็บินอัตโนมัติเป็นวงกลมก็ยังมีเหมือนเดิม Return Home ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นด้วย GPS เลย Arm ห่าง stick เหมือนเดิม กด run เหมือนเดิม stick ต่อตรงกลางโอเคถอยออกห่าง ตอน take off สูงมีหอย โอเค เดี๋ยวผมจะ take off ด้วยระบบGPS เลยนะครับ ขึ้น มันก็จะขึ้นมาแล้วรอคำสั่ง ผมจะเซตไว้ที่ให้ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็รอคำสั่ง เราก็ปล่อยวิทยุนิ่งอย่างนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางมีเดินทาง เพราะว่าลำนี้มันจะอาการค่อนข้างเนียน ระบบ GPS เนี่ยเราดูไม่ออกเลยว่า ก็เป็น GPS อ่ะไม่ค่อยมีอาการแบบ กระตุกกระตุกเหมือนระบบเก่าๆนะฮะ สวยมาก อันนี้ GPS นะครับ มันจะล็อก ความสูงให้เรา แล้วก็ ถ้าเราปล่อยมือเนี่ย มันก็จะล็อก พิกัดด้วย ด้วยระบบ GPS โอเค เดี๋ยวตัวซูมช้า เดี๋ยวเริ่มซิ่งลายสูงให้เหมือนจริง เอียง aileron rudder ตาม มันก็จะโค้งได้สวยประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราบินแนวไกลเพื่อจะให้ดูแบบว่ามันฮอจริง อาการจะเสถียรกว่า GPS ระบบเดิมแบบชัดเจน ทั้งเรื่องการบินแล้วก็ความชัวร์ นะครับ อาการค่อนข้างต่างชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองบินลายต่ำๆได้เข้ามา เบรก อันนี้มันเบรกด้วยระบบ GPS เองนะครับ ถ้าเราถลายมาแรงมันก็จะมีอาการนิดนึง โอเค บินลายต่ำ นะครับฝากผลงานไปอีกลำกับ Bell 412กับโล GPS ใครๆก็บินได้ครับ ลาไปก่อนเลยครับ